เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 365 สัตว์ประหลาด หลีเหยาลังเล เดิมทีมันตั้งใจว่าจะเข้าร่วมกับทีมชั้นนำใน 30 อันดับแรกของทำเนียบดวงดาว ส่วนทีมฉิงทงมีอันดับต่ำกว่าที่มันคาดหวังเอาไว้มาก แต่ติงหลิงตังอยู่ในทีมฉิงทง มันปรารถนาที่จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับติงหลิงตังมานานแล้ว ติงหลิงตังยอมมองเห็นถึงสิ่งที่มันกังวล รีบกล่าวอธิบายก่อนว่า ตอนนี้ทีมฉิงทงแม้อยู่ในอันดับที่ 70 กว่าๆในทำเนียบดวงดาว แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าศักยภาพของทีมเราจะเป็นเพียงแค่ทีมชั้นสองเท่านั้น เจ้าน่าจะได้ศึกษาข้อมูลของทีมฉิงทงมาบ้าง คงร่วงรู้ว่าย้อนกลับไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ทีมฉิงทงยังคงเป็นสุดยอดทีม1ใน 5 อันดับแรกของทำเนียบดารา แต่เพียงเพราะว่าหัวใจหลักของทีม อดีตหัวหน้าหยินฉิงฟงและเกาเพิง ผู้เข้มแข็งอีกท่านหนึ่งเคราะห์ร้ายสิ้นชีพในดวงดาวลับโดยไม่คาดคิด เป็นเหตุให้กำลังรบของทีมลดต่ำลงกว่าครึ่ง อย่างไรก็ตาม สมาชิกอีก 4 คนที่เหลือ ทุกคนมีความโดดเด่นเฉพาะตัว ไม่ด้อยไปกว่าใครหน้าไหนทั้งสิ้น แต่ละคนยังผ่านศึกดวงดาวลับมานานหลายปี มีประสบการณ์อันล้ำค่ามากมาย และหากมีพวกเราสองคนเข้าร่วมด้วย สมควรสามารถกลับเข้าสู่ 10 อันดับแรกในทำเนียบดวงดาวได้ในระยะเวลาอันสั้น วาจาของติงหลิงตังทำให้หลีเหยาหัวใจเต้นแรง กลับเข้าสู่ 10 อันดับแรกของทำเนียบดวงดาว ฟังดูสอดคล้องกับความกระหายอยากของมันพอดี หงทงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า สหายหลีเหยา เจ้าสามารถค่อยๆพิจารณาดู ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไป การร่วมทีมไม่เพียงแต่ต้องอาศัยโชคชะตา แต่ยังต้องดูว่าแบบฉบับของทีมสามารถเข้ากันได้ดีกับเจ้าหรือไม่ หากเจ้ารู้สึกว่าไม่เหมาะสม ก็ไม่จำเป็นต้องฝืนใจตัวเอง แม้ว่าติงหลิงตังจะเป็นสมาชิกของทีมฉิงทง แต่ในสมาคมดวงดาวลับนั้น แม้แต่สามีภรรยา พี่กับน้อง หรือบิดากับบุตร ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะสังกัดคนละทีมกัน นับประสาอะไรกับเพียงแค่คู่รัก และไม่ว่าครอบครัวหรือคู่รัก หากอยู่ในทีมเดียวกันล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือ พวกเจ้าต่างรู้มือรู้ใจกันเป็นอย่างดี สามารถร่วมมือกันประสานงานได้ดีเป็นพิเศษ แต่ข้อเสียก็ไม่ใช่ว่าไม่มี อย่างเช่น พวกเจ้าอาจจะเป็นห่วงเป็นใยกันมากเกินไป ในกรณีที่เกิดวิกฤตร้ายแรง อารมณ์ส่วนตัวของเจ้าอาจอยู่เหนือกว่าเหตุผล ถึงยามนั้นเกรงว่าเจ้าจะไม่สามารถตัดสินใจเลือกหนทางที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดได้ ดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลกับสิ่งอื่นๆ ค่อยๆพิจารณาด้วยตัวเองเถอะ และแม้ว่าเจ้าจะตัดสินใจเข้าร่วมกับทีมฉิงธงของเราจริงๆ ก็ยังต้องผ่านการทดสอบฝีมือเช่นกัน ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เชื่อในความสามารถของเจ้า แต่ด้วยสภาพของทีมฉิงธงในปัจจุบัน เราจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ใจที่สุด ว่าความสามารถของเจ้าเป็นสิ่งที่ทีมเราต้องการในยามนี้ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการพิจารณาของเจ้า เจ้าก็สมควรได้รับรู้ถึงพลังของพวกเราทีมฉิงธงแต่ละคนด้วยตัวเจ้าเองเช่นกัน ขณะที่กล่าวเช่นนั้น หงธงพลันสืบเท้าไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวลหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวนี้ดูแผ่วเบาราวกับขนนก แต่หลีเหยารู้สึกราวกับว่ามีภูเขาลูกหนึ่งกดทับลงมาอย่างรุนแรง ร่างกายของมันหนักขึ้น10 เท่าอย่างฉับพลัน ประหนึ่งว่าติดอยู่ในปูนซีเมนต์ที่กำลังแข็งตัวอย่างช้าๆ วิชาอภินิหารที่ข้าถนัดที่สุดก็คือ วิชาควบคุมแรงโน้มถ่วง หากข้าเผาผลาญวิญญาณจนถึงขีดจำกัด จะสามารถสร้างสภาวะแรงโน้มถ่วง 30 เท่า กดทับใส่ศัตรูทำให้พวกมันเหมือนกับถูกภูเขาที่มองไม่เห็นบดขยี้จนตาย ในสมาคมดวงดาวลับ หลายคนเรียกเขาว่าปีศาจภูเขา หงธงหัวเราะเสียงแปลกพิกล ทันใดนั้นร่างของมันก็กลายเป็นลำแสงสีเทากลุ่มหนึ่ง พุ่งวนอยู่รอบกายหลีเหยาหลายร้อยรอบในชั่วพริบตานำเป็นระดับความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ซึ่งขัดแย้งกับรูปร่างสูงใหญ่กำยำกว่า 2 เมตรของมันโดยสิ้นเชิง ข้าไม่เพียงแต่สามารถเพิ่มแรงโน้มถ่วงหลายสิบเท่ารอบตัวของศัตรูในทันที แต่ยังสามารถลดแรงโน้มถ่วงรอบกายตนเองให้เหลือเพียง1 ใน 10ของแรงโน้มถ่วงมาตรฐาน ดังนั้นข้าจะสามารถใช้วิชาท่าร่างที่รวดเร็วยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้น การโจมตีส่วนใหญ่ของศัตรูล้วนอยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง ดังนั้นตราบใดที่ข้าสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงในรัศมีหลายสิบเมตรได้ดังใจปรารถนา แม้ว่าไม่อาจสกัดกั้นการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์ แต่อย่างน้อยก็สามารถใช้การเปลี่ยนแปลงแรงโน้มถ่วง เพื่อเบี่ยงเบนการโจมตีของศัตรู ไม่ว่ากระบี่บิน กระสุนพิษ หนามแหลม หมอกปีศาจหรือแม้กระทั่งการระเบิดที่ทรงพลัง และทั้งหมดล้วนไม่อาจผ่านข้าไปได้ ดังนั้นในทีมข้าจะรับผิดชอบด้านการป้องกันเป็นหลัก หงธงยังไม่ทันจะกล่าวจบคำ นกนางแอ่น เอียนหยางเทียน พลันปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าหลีเหยาโดยไม่มีวี่แววล่วงหน้า ส่งเสียงหัวเราะสดใสดุจระฆังเงิน ข้าเป็นสายสืบของทีม ถนัดในด้านวิชาตัวเบาและการปกปิดซ่อนเร้น ขณะปากกล่าววาจา นางก็ขยิบตาอย่างลึกลับให้แก่หลีเหยา ร่างของนางกลายเป็นโปร่งใสทันที ราวกับก้อนน้ำแข็งที่โยนลงไปในหม้อน้ำร้อน ละลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลีเหยาแพร่กระแสความคิดจิตศักดิ์สิทธิ์ออกมาเป็นระลอกวงกลม แต่ไม่อาจตรวจพบร่องรอยการคงอยู่ของเอียนหยางเทียนแม้แต่น้อย ช่างเป็นวิชาล่องหนอันอัศจรรย์พันลึกนัก ทันใดนั้นมีเสียงหัวเราะสดใสดังขึ้นรอบตัว เมื่อหลีเหยาหันไปมอง ก็พบติงหลิงตังสองคนที่เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนกำลังส่งยิ้มมาทางมันพร้อมกัน ติงหลิงตังทางด้านซ้ายยักคิ้วหลิ่วตาให้ จากนั้นร่างกายเป็นผ้าเรือนวูบ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นหลี่เหยา เป็นหงทง สุดท้ายกลายเป็นอสูรผมสีม่วงที่มีสองเขายืดยาวออกมาบนหน้าผาก แล้วกลับคืนเป็นเอียนหยางเทียนที่แย้มยิ้ม ถอยกลับไปยืนอยู่ด้านหลังหงทงดังเดิม ส่วนวิชาอภินิหารของข้าไม่มีอะไรพิสดารก็แค่ยิงปืนเท่านั้น ปลอกกระสุน เหลิงจือหมิงยิ้มอย่างเฉื่อยชา ทันใดนั้นสองมือของมันกลายเป็นเงาผ้าเรือนสองกลุ่ม ปืนพกสีทองสองกระบอกพลันปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ ยิงกระสุนระเบิดพลังปราณที่เปล่งประกายเจิดจ้า 20 นัดในชั่วอึดใจเดียว ที่พิสดารก็คือหลังจากที่กระสุนกระจายตัวออกไป ดุจบุปผาบานกลางอากาศ พวกมันก็หักเลี้ยวอย่างเหนือธรรมชาติ รวมตัวกันและเกือบจะหยุดนิ่งกลางอากาศ กลายเป็นกรงขังที่ปิดสนิทแน่น ซุ้มเสียงแผ่วเบาดังขึ้น ค่ายกลยันที่สลักไว้บนหัวกระสุนทั้ง 20 นัด ประทุขึ้นอย่างพร้อมเพรียง สายฟ้าสีทองนับไม่ถ้วนแล่นพล่านอยู่ระหว่างกระสุนทั้ง 20 นัด ถักประสานกลายเป็นตาข่ายสายฟ้าสามมิติ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตรผืนหนึ่ง นี่คือวิธีการใช้กระสุนของข้า รูปแบบการโจมตีพื้นฐาน กรงทองคำ ตรวจจับปฏิกิริยาตอบสนองของศัตรู มีการเปลี่ยนแปลงตามหลัก 36 รูปแบบ เหลิงจือหมิง ผิวปากแหลมยาว กระสุนทั้ง 20 นัดพุ่งรวมศูนย์เข้าไปยังใจกลางในทันที เกิดเสียงดังหนักทึบคราหนึ่ง สายฟ้าสีทองหลายร้อยสายระเบิดขึ้นพร้อมกัน แต่พลังทำลายล้างกลับจดจ่อรวมรั้งอยู่ภายในวงแคบๆ ที่มีรัศมีไม่เกินหนึ่งชือ หลี่เหยาแม้ยืนห่างออกมาเพียงไม่กี่เมตร กลับไม่รู้สึกถึงคลื่นความผันผวนของพลังปราณแม้แต่น้อย แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการควบคุมพลังปราณที่เลิศล้ำไม่เป็นรองใคร การแสดงฝีมือของสามสมาชิกทีมฉิงทง หงทง เอียนหยางเทียน และเหลิงจือหมิง นับว่าช่วยเปิดหูเปิดตาให้แก่หลี่เหยาไม่น้อย พวกเจ้าทั้งสามโอ้อวดฝีมือกันถึงเพียงนี้ เช่นนั้นจะให้ข้าแสดงอะไรได้บ้าง คนใบ้ปาเหวยฉีฝืนยิ้ม จากนั้นหันไปตบไหล่หลี่เหยาเบาๆกล่าวว่า หรือจะให้ข้าแสดงฝีมือทางการรักษาพยาบาลให้เจ้าดู หลี่เหยาไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพียงแค่พยักหน้าครั้งหนึ่ง แต่แล้วทันใดนั้นกลับพบว่ามีลมแปลกๆพัดมาปะทะใบหน้า มันกระพริบตา เพียงเพื่อที่จะพบว่าตนเองกำลังยืนอยู่บนดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมา ที่รกร้างว่างเปล่าห้อมล้อมด้วยทะเลดาวอันลึกล้ำไร้ที่สิ้นสุด ห้วงจักรวาลดำมืดไร้ขอบเขตทำให้มันดูเล็กกระจ้อยร่อยและโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างบอกไม่ถูก จากนั้นมันพบว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้กำลังพุ่งตรงไปยังดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ที่อยู่เบื้องหน้า ในไม่ช้าดวงดาวนั้นก็ยึดครองขอบเขตสายตาทั้งหมดของหลี่เหยา พายุเปลวไฟที่ร้อนระอุ หลายพันองศาราวกับตะแกรงเหล็กสีแดงฉาน ฉีกทำลายเลือดเนื้อออกจากกระดูกอย่างบ้าคลั่ง เปลวไฟสายหนึ่งพวยพุ่งขึ้นจากผืนผิวดาวฤกษ์ขนาดยักษ์กลายเป็นกรงเล็บที่ใหญ่โตกว่าหลี่เหยา10 ล้านเท่ากลางนิ้วทั้งห้าตะปบใส่อย่างดุดันหลี่เหยากัดฟันกรอดตวาดกรองชักดาบคู่ใจโถมฟันไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลดาวเคราะห์น้อยระเบิดออกเป็นล้านชิ้นใต้ฝ่าเท้าของมันหลี่เหยาเปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองสายหนึ่งดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือดฟาดฟันใส่ดาวฤกษ์ดวงนั้นอย่างเกรี้ยวกราด ตง เสียงระฆังดังแว่วอยู่กลางอากาศลี่เหยาพบว่าตัวเองยังคงยืนอยู่ในห้องฝึกอบรมชั้นสูงของโรงแรมหรูในเมืองจีสิงชุดต่อสู้เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเหนียวเหนอะหนะแนบติดกับร่างชวนให้อึดอัดไม่สบายตัวอย่างบอกไม่ถูกแต่ภาพความเวิงว้างว่างเปล่าของดวงดาวเคราะห์น้อยห้วงจักรวาลอันลึกล้ำไร้ขอบเขตโทสะแห่งดวงดาวที่เกรี้ยวกราดทรงพลังตลอดจนความมืดมิดและความสิ้นหวังที่เกือบจะเป็นนิรันดร์ล้วนยังคงตราตรึงอยู่ในใจของมันไม่เลือนหายลีเหยาสูดหายใจลึกหัวใจเต้นระทึกยังดุเดือดไม่อาจสงบลงเป็นเวลานานนี่เป็นการโจมตีทางจิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่มันเคยพบมา คนใบ้ป่าเหวยฉีก็ประหลาดใจไม่น้อยไปกว่ากันอุทานเบาๆเป็นไปไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่17วินาทีก็สามารถหนีออกมาจากอาณาเขตมหาไวโรจนะของข้าได้สมแล้วที่เป็นสัตว์ประหลาด มันยังไม่ทันจะกล่าวจบประโยค พลันรู้สึกว่าลำคอเย็นวาบ ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อใดหลีเหยาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ามันราวกับเงาครูดพราย สีหน้าไร้ความรู้สึก ประกายแหลมคมที่ซ่อนอยู่ระหว่างนิ้ว ปาดผ่านลำคอของป่าเหวยฉีดุจลำแสงสายหนึ่ง ป่าเหวยฉีส่งเสียงครอกครอกลำคอครึ่งหนึ่งถูกตัดขาดอย่างน่าสยดสยอง แต่ไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว อีกสี่คนที่เหลือกลายเป็นมีสีหน้าแปลกประหลาด แข็งทื่อไร้ชีวิต ราวกับหุ่นเชิดที่ถูกตัดเฉือน โลกรอบข้างพังทลายลงทันที ราวกับหอคอยหินถล่มลงมาจากด้านบน กลายเป็นเศษชิ้นส่วนขาวดำ ดุจผีเสื้อนับพันนับหมื่นปลิวว่อนไปตามกระแสพายุ จากนั้นผสานรวมเข้าด้วยกันใหม่ กลายเป็นอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยสีสัน หลีเหยายังคงยืนอยู่ในห้องฝึกซ้อม แต่คนใบ้ปาเหวยฉีทรุดคุกเข่าข้างหนึ่งลงกับพื้น ใบหน้าขาวซีด สองมือกุมลำคอเอาไว้แน่น หยาดเหงื่อพุ่งพรายเต็มหน้า แม้ว่าลำคอของมันจะยังคงอยู่ที่เดิม แต่คล้ายมีเสียงลมรั่วออกมาจากส่วนลึกของลำคอ สีหน้าเต็มไปด้วยความอ่อนแออย่างยิ่ง นี่เป็นผลสะท้อนกลับหลังจากที่การโจมตีทางจิตของมันถูกมองออก และคู่ต่อสู้จู่โจมย้อนกลับมา คราวนี้สมาชิกทั้งสี่นอกเหนือจากติงหลิงตังตกตะลึงพึงเพริดอย่างแท้จริง ปาเหวยฉียิ่งตื่นตะลึงกว่าผู้ใด อาปากค้างอยู่ครึ่งค่อนวันก่อนจะถามเสียงแหบแห้ง เจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าห้องฝึกซ้อมเมื่อครู่ยังคงเป็นภาพลวงตาที่ข้าสร้างขึ้น วิชาลับภาพลวงตาสองชั้นของข้า แม้แต่ผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีขั้นสูง หลายคนยังแยกไม่ออก และมักต้องใช้เวลาหลายนาทีกว่าจะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แต่เจ้ากลับสามารถมองทะลุได้ภายใน5 วินาที เพราะเหตุใด หลีเหยายิ้มเล็กน้อย แต่ไม่ตอบคำ ปาเหวยฉีผู้นี้นับเป็นยอดฝีมือด้านการโจมตีทางจิตอย่างแท้จริง ภาพลวงตาที่มันสร้างขึ้น ทรงพลังและสมจริงมากที่สุดเท่าที่หลีเหยาเคยเห็นมา อย่างไรก็ตาม หลีเหยาเคยผ่านโลกความฝันลวงตาอันยิ่งใหญ่ที่สร้างขึ้นด้วยพลังของตัวประหลาดเฒ่าในตำนาน เช่นโอเยจือ และมักจะฝึกฝนอยู่ในชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยจืออยู่เป็นประจำสำหรับการแยกแยะระหว่างภาพลวงตาและความเป็นจริง ในโลกนี้เกรงว่าน้อยคนนักที่มีความรู้สึกเฉียบไวเท่ากับมัน อาศัยภาพลวงตาของผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีผู้หนึ่งจะกักขังมันไว้ได้อย่างไร แต่หลังจากได้ชมดูฝีมืออันน่าทึ่งของสมาชิกทั้งสี่แห่งทีมฉิงทงแล้วลีเหยาเริ่มหวั่นไหวใจไม่น้อย เมื่อรวมกับติงหลิงตังอีกคน มันก็ตัดสินใจได้โดยไม่ลังเล กล่าวอย่างตรงไปตรงมาทันที หงตุยจ้าง ข้ายินดีเข้าร่วมทีมฉิงทง ไม่ทราบว่าจะทำการทดสอบอย่างไร หงทงกล่าวว่า ประการแรกคือพลังต่อสู้ นี่คือพื้นฐานที่สุด ท้ายที่สุดแล้วดวงดาวลับก็เต็มไปด้วยภัยอันตรายนับไม่ถ้วน นี่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะต้องมีความสามารถในการโจมตีที่แข็งแกร่ง แต่อย่างน้อยที่สุดต้องสามารถปกป้องตนเองได้ ประการที่สองคือความสามารถทางวิชาชีพที่ไม่อาจทดแทนได้ อย่างเช่นข้าที่มุ่งเน้นด้านการป้องกัน ยาปา มีความสามารถในการโจมตีทางจิต ต้านเขอ เชี่ยวชาญอาวุธปืนและการโจมตีระยะไกล และเอียนจือที่ถนัดการพรางตัวและรอบสืบข่าว สำหรับความสามารถในการต่อสู้ของเจ้า เราทุกคนล้วนได้ประจักษ์ชัดแล้ว พวกเราไม่มีความเห็นเป็นอื่น ดังนั้นจากนี้ขอให้เจ้าแสดงความสามารถด้านการหลอมสร้าง และปรับแต่งอาวุธวิเศษของเจ้า ให้พวกเราได้ชมดูว่าเจ้ามีฝีมืออยู่ในระดับใด หลีเหยากำลังจะพยักหน้า แต่ติงหลิงตังพลันกล้าวออกมา ยืนหน้าเข้าใกล้จนจมูกแทบจะชนจมูก ดวงตาเต็มไปด้วยประกายยั่วยุ ยิ้มพลางกล่าวว่า รอสักครู่ ในการประลองกับกัวอี้หลีเหยาเพียงใช้กลอุบายเพื่อเอาชัยเท่านั้น แต่ในดวงดาวลับ สถานที่ที่ไม่สามารถใช้เล่ห์อุบายเอาชนะได้ล้วนมีอยู่ทั่วไป ดังนั้นข้ายังเห็นว่าสมควรทำการทดสอบพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของมันอย่างตรงไปตรงมาอีกครั้ง มาเถอะ ไปที่ห้องฝึกซ้อมต่อสู้ ข้าจะให้เจ้าได้เห็นผลการฝึกปรือในดวงดาวลับของข้าในช่วง1 เดือนมานี้ หลีเหยาแย้มยิ้ม ดวงตาสีดำสนิททอประกายดุจคมมีด ผู้ใดกลัวท่านด้วย เช่นนี้ก็ประเสริฐ ข้าจะได้บอกให้ท่านได้รู้ว่าหลังจากที่ข้าเข้าสู่ด่านจูจีแล้ว ข้าได้กลายเป็นสิ่งใด ในห้องฝึกซ้อมต่อสู้ หลี่เหยาและติงหลิงตังยืนอยู่คนละด้าน จ้องมองกันและกันอย่างเงียบๆ หนึ่ง สอง สาม พญาสรพิษเพลิงที่มีสีสันแตกต่างกันสามตัว ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังติงหลิงตัง แต่ละตัวดุร้ายกระหายเลือดไม่ต่างกัน ส่วนหลี่เหยาถือขอนยักษ์ที่มีน้ำหนักมากถึง 972 กิโลกรัม มีพลังโจมตีสองชนิด ทั้งการสั่นสะเทือนความถี่สูง และพลังสายฟ้า ระหว่างทั้งสองฝ่าย อากาศแตกประทุ ประกายไฟแลบลั่น คนทั้งสองมุมปากขยับยกเป็นรอยยิ้มความคาดหวังรอคอย ในส่วนลึกของดวงตาลุกโชนด้วยความกระหาย ป่าเหวยฉีที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้อยู่ที่ด้านนอก อดหันไปถามสหายร่วมทีมไม่ได้ พวกมันทั้งสองเป็นคู่รักกันจริงๆ